แม่ทำเจ้าแม่ รักรักรักไป
มาแล้วแม่รักบ่อพลอยแม่รักบ่อพลอยแม่รักบ่อพลอย
ไปไปชื่อแม่ใหม่ที่เซเว่นเลย
โอ้จะไปซื้อแม่ใหม่ที่เซเว่นแม่รักน้องพลอยน้องพลอยรักไหมนี่น้องพลอยรัก
ไปไกลๆ ไป
โอ้พี่ปันปันงอนแล้วพี่ปันปันงอนแม่รักน้องพลอยโอ้โอ้โอ้แม่รักน้องพลอยเนี่ยแม่รักน้องพลอยรักน้องพลอยรักน้องพลอย
ไปเลย ไปไกลๆเลย
โอ้ยไล่ใครไปไกลๆเอาไปไหนจะให้แม่กับพลอย
ไล่บอลพอกับแม่ไป ไปอยู่ในป่าเลย
โอ้ยไปอยู่ในป่าด้วยกันนะพลอยเนาะ
ไป
เนาะพี่ปันปันเขาไล่แล้ว
ไปนู่น
พี่ปันปันเขาไล่แล้วเขาไล่น้องพลอยกับแม่แล้วเนี่ยเขาไล่น้องพลอยกับแม่แล้วเนี่ยให้ไปอยู่ในป่า
ไปเลย ไป นะ ไป
เออแม่รักน้องพลอยดีกว่า
ขโมยเงินแม่เลย
แม่รักน้องพลอยดีกว่าอุ้ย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 
ทำไมให้รถกว่า
อืม
ไป
อืมอืม
ใจเลย
ขอให้ไปไกลๆแล้วให้ไปไกลๆแล้วน้องพลอยพี่ปันปันไม่รักแล้วเนี่ยพี่ปันปันไม่รักน้องพลอยกับรักแม่แล้ว
ไป ใจเลย
โอ้ จะไปอยู่ไหนเนาะเราสองคนจะไปอยู่ไหน
ไปอยู่ป่า
โอ้ให้ไปอยู่ป่า
ที่เราเสือกินมันสองตัวเลย
โอ้ให้ให้โดนเสือกินทั้งสองตัวเลย เสือที่ไหนจะกล้ากินคน
เสือได้กิน
เสือที่ เสือที่ไหน
อะไรถ้าฉันตายเลย
โอ้ อาบน้ำไม่สวยๆหนูเล่นดินทำไมเนี่ยเออเล่นดินทำไม
ไปไกลๆเลย
เออดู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 ลองลอง
ไกลเลย
โอ้ โอ้โอ้
ไปเลย
โอ้ไปเลยไปเลยเขาไล่เราไปแล้วพลอยน้องพลอยพี่ปันเขาไล่ไปแล้วให้ไปอยู่ในป่าเนี่ยไล่ให้แม่กับลูกไปอยู่ในป่าโอ้โหโอ้โหไล่ให้เราไปอยู่ในป่าด้วยกันอื
ไปเลย ไป ไป
ออืออืออือ อือ
ไกลเลยออกไปแล้ว
แก้มยุ้ยยุ้ยเนี่ยแก้มยุ้ยยุ้ยแก้มยุ้ยยุ้ยนี่
ไปไกลๆเลย
โอ้ เขาไล่แม่ไปอีกแล้วน้องพลอยพี่ปันไล่แม่ไปอีกแล้ว
ไปไกลๆ
ไปไหน
ไปอยู่ป่า
แล้วหนูจะเอาแม่ที่ไหน
เซเว่น
โอ้ไปหาซื้อแม่ที่เซเว่นมีด้วยเหรอ
มีมาซื้อของเล่นด้วยแล้วขโมยเงินแม่ออก
มี โอ้ จะมีแม่เหมือนแม่จิ๋มไหมนี่ไปซื้อเซเว่นมีเหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกันไหม
หน้าตาไม่เหมือนกันก็ช่างมันจะเอาตัวดีๆกว่าเดิมนั่นแหละ
โอ้จะเอาตัวดีๆกว่าเดิม รัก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 เออรักไว้ตรงนั้น
แม่เอาแม่แม่ แม่ เอาไป
โอ้
ไป
โอ้อิจฉาน้องอิจฉาน้องเห็นแม่รักน้องอิจฉาน้องโอ
ไป ไป้
เห็นแม่
ไป
เห็นแม่รักน้องอิจฉาน้องคนอะไรอิจฉาน้องเนี่ย
ไป
น้องตัวนิดเดียวเองน้องตัวนิดเดียวเอา
ไป
เอาเอาเอา
ไปไป แม่ไม่อยู่แล้วกับใครหรอก
โอ้
จะให้ไปอยู่ในป่าคนเดียว
อ้าวแล้วพลอยใครจะดูแล
ไม่เอา พ่องานดูแล
โอ้ให้พลอยดูแลจะไล่แม่ไปพลอยพี่ปันปันจะไล่แม่เข้าป่าแล้วน้องพลอยเห็นไหมเนี่ย
จะได้ไม่ต้องนั่งคิดจะได้ไม่ต้องเมื่อย
โอ้
ไปไกลๆ
โอ้ มาน้องพลอยเรารักกันดีกว่ามามารักกัน คนอะไรอิจฉาน้องโอ้ยมาให้แม่รักน้อง
ไป ไป
เอาน้องพลอยมาแล้วแล้วแล้วอุ้มหน่อยน้องพลอยเอาน้องพลอยอุ้มหน่อยแล้วน้องพลอยอุ้มหน่อย โอ้ยเอาจริงนะเอาจริงเหรอเนี่ยมาน้องพลอยรักน้องพลอยมา คนอะไรอิจฉาน้องโอ้ยเห็นแม่รักน้องนะคะนี่ปันปันอิจฉาเอ้า น้องพลอยมามามาเลย อิจฉาน้องโอ้ยพายปันปันอิจฉาน้องนะคะเห็นแม่แสดงความรักกับน้องนะคะโอ้เรารักกันรักกันรักกันนี่เห็นไหมรักกันรักกันรักกัน รักกันรักกันเอาเอาเอาดูดูดูแยกแม่กับน้องออกดูแยกแม่กับน้องออกเอาเอาดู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 ค่ะดูค่ะแม่แม่ขาดูนะคะพายปันปันอิจฉาน้องเห็นแม่รักน้องมากกว่าเอาเอาเอา อ้วน
ไม่ได้ค่ะ
เอาทำไมล่ะก็แม่รักน้อง
ไม่ไม่รัก
ทำไม น้องตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยน้องเขาเป็นเด็กน้องเขาเป็นเด็ก
เป็นเด็กที่ไหน
เนี่ยเขาเป็นน้อง
ฮะ
โอ้
มาเปิดไฟนะ จะไปหาแม่
เอา
จะไปหาแม่ความ
เอออย่าไปเอาเอาดูดูแยกแม่ควานนะคะกับลูกกับน้องพลอยออกจากกันนะคะพลายปันปันอิจฉาน้องแล้วนะคะอิจฉาน้อง มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเอ้า ก็ไม่จะไปรักน้อง
ไม่เคยรัก
เอา โอ้ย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  รักพลอยดีกว่ากอดพลอย อะไรก็ไม่จะรักน้อง
ไม่ไม่
ก็หนูบอกว่าหนูไม่รักแม่แล้วแม่ก็จะรักน้องพลอยไง
ถ้างั้นเอาเงินมาให้หนูหมด เลยเอากระเป๋ามาด้วยให้พ่อถือ
โอ้ อืมอ้วนน้อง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 
จะได้มีเงินจากกระเป๋า ซื้อของเล่นให้หนู
อืม เนี่ยน้องเขาน่ารักมี
ซื้อยาให้น้องเนาะ
มีดอกไม้ติดหูด้วยใครจะไม่รักเนี่ยใครจะไม่รัก
อ่า ไม่มีดอกไม้เป็นของพ่อเอาออกแล้วไปไกลๆ
ใครจะ รักน้อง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 รัก
อ่า
เอาเอาเอาก็แม่รักน้องอ่ะจุ๊บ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 จะกระดิ่งไหมนี่จะกระดิ่งไหมนี่จะกระดิ่งไหมนี่ เอา เอาดูดูนะคะ ตอนนี้มีคนอิจฉาความรักน้องแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงแม่ไปไหนดึงแม่ไปไหนเอาเอาเอาโอ้โอ้รักรักแล้วอ่ะ ตอนนี้รักน้องแล้วนะ
แม่รัก
โอ้
ไกลๆเลย
โอ้ไล่แม่ไปแล้วไล่แม่ไปแล้วพายปันปันน้อยนะคะ โอ้ย เห็นแม่นะคะแสดงความรักก่อนน้องนะคะไม่ยอมนะคะไม่ยอม นี่อ่ะอ่ะกอดน้องสิคะรักน้องอ่ะกอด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 เอ้ยกอดกันกอดกันรักกัน
แม่จริงๆเลย
เอ้ยเบื่อแม่จริงๆไหนน้องพลอยรักแม่ไหมลูก รักแม่ไหมเนี่ย
ไม่
พายปันปันเขาจะไล่แม่เข้าป่าแล้ว <laughs> ไม่รู้เขาจะอยู่กับใครนะคะเพราะว่า
พ่อ
อ่า น้องเปลี่ยนที่นะคะ เอาคุณยายนะคะ กับพี่ออมทองออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะคะ วันนี้เนื่องด้วยนะคะ ที่น้องอยู่ค่อนข้างแฉะมากนะคะ แล้วฝั่งพี่ออมทองอยู่ก็แฉะ แฉะมากเลยนะคะ ก็เลย อ่า ให้ทั้งสองเชือกไปอยู่ข้างนอก วันนี้คิดว่าน่าจะไม่มีแดดนะคะ ถ้ามีแดดแล้วค่อยพาทั้งสองเชือกเข้าบ้านนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณแม่ก็จะติดต่อทรายมาลงนะคะ ไม่รู้ว่ารถทรายจะวิ่งได้หรือเปล่าวันนี้นะคะ โอ้คุณยายใจน้อย เอ้า คุณยายใจน้อยอะไรคะ น้อยใจอะไรนั่น หือ โอ้ เด็กๆเปี่ยมสุขก็อยู่กัน อ่า พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ที่น้องพลอยแฉะนะคะ คุณแม่ก็เลยเอา น้องพลอยมาอยู่ฝั่งคุณยายนะคะ คุณยายไม่ค่อยแฉะนะคะ ฝั่งคุณยายวันนานะคะ ก็เลยให้น้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ อ่า เดี๋ยวตกกลางคืนให้ที่ของน้องแห้งนะคะ ก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมนะคะ ส่วนคุณยายกับพี่ออมทองตอนนี้อยู่ข้างนอกนะคะ ให้นางทั้งสองอ่าอยู่ข้างนอกก่อนนะคะ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ คิดว่าไม่มีแดดเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่า วันนี้คุณแม่ก็จะพากันนะคะ ไปปลูกหญ้านะคะ เดี๋ยวก็จะเอาหญ้านะคะ พันหญ้าขึ้นรถนะคะ วันนี้เอา หนูเกลือกแล้วลูกใครจะรักเนี่ยแม่ไม่รักแล้วเด้อมาปะแป้งอีกแล้วดูนะคะ ความสุขเล็กๆเด็กหญิงบ่อพลอยนะคะ อ่ะอ่ะเอาเอาเอา เอาเตืองเตืองแล้วเตืองเตืองโอ้ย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 ดูพี่อมทองนะคะ นางรักน้องโอ้ยเห็นน้องเล่นนะคะ โอ้โหโอ้โหนี่นี่ อือหือ อ่ะอ่ะดูดูนะคะ พี่พี่เลี้ยงนะคะ แม่นม <laughs> แม่นมนะคะอ่ะตอนนี้หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วค่ะ หาจังหวะก่อน หาท่าลงเหมาะๆก่อน อู้ปล่อยลมด้วย <laughs> ใครปล่อยลมเสียงดังพี่ปันปันหรือเปล่า เอาบ่พลอยเหรอนึกว่าพี่ปันปัน โอ้โหโอ้โหเล่นอะไรลูกเอาเอาดูนะคะ นางเล่นอะไรแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ เล่นอะไรคะโอ้โหโอ้โหนี่นี่โอ้โห นี่โอ้โห โอ้
ผมอยากจะไปซื้อของเล่นให้หนูเลย
โอ้ โอ้ย อุ้ยอุ้ยเอาเกลือกแล้วค่ะเกลือกแล้วจ้ะแม่จ๋าเกลือกแล้วค่ะเออ เออ โอ้เล่นอะไรแต่เช้าเลยลูกอืม วันนี้อารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะคะบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ อ่าขออย่าให้มีฝนตกเลยวันนี้นะคะ พื้นในบ้านนะคะจะได้แห้งนะคะรถขนทรายจะได้วิ่งเข้ามาได้นะคะ เออ
ได้แล้ว
เออ อ่ะตอนนี้อยากเล่นกับน้องแล้วนะคะนั่งเกลือกดินอยากเล่นกับน้องแล้วนะคะพลายปันปันน้อยนะคะคนอะไรอิจฉาแม่เห็นแม่รักน้องโอ้โห เห็นแม่รักน้องกลัวแม่จะรักน้องมากกว่านะคะ อืมแม่ก็รักน้องเลยเนาะน้องยังเป็นเด็ก ตัวเล็กนิดเดียว <laughs> แม่ยังเป็นเด็ก
กันหนูอีกสูงกว่าหนูอีกสามเท่า
อะไรนะ
สูงกว่าหนูอีก
โอ้สูงกว่าหนูอีกใหญ่กว่าหนูอีกสามเท่า โอ้โหพลายปันปันบอกว่าสูงกว่าหนูตัวใหญ่กว่าหนูอีกสามเท่าใช่เหรอ น้องพลอยตัวนิดเดียวเองเนี่ยตัวเท่ามดเอง ตัว
ที่ไหนเรามาเทียบกันค่ะ
ตัวเท่ามดอันเนี่ยมาเทียบกันสิไหนมาเทียบกันสิไหนไหนคนไหนตัวใหญ่ไหนคนไหนตัวใหญ่มาเทียบกันสิโอ้โห มามาเทียบกันดูสิคนไหนตัวใหญ่คนไหนตัวเล็ก อ่าไหนไหนลองไปเทียบกันสิไปกอดกันสิไหนไหนไหน
นั่นว่าค่อยสูงกว่าอีก
โอ้บ่อพลอยสูงอ่ะ อ่ะบ่อพลอยสูงกว่าอีกเหรอโอ้บ่อพลอยสูงกว่าโอเค น้องพลอยสูงกว่าตัวใหญ่กว่า <laughs> โอ้โห อ่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆที่บ้านเปี่ยมสุขนะคะ อ่าไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้ยดูพี่ออมทองนะคะนางอยากมาเล่นกับน้องอยู่ใกล้กันค่ะให้พี่ออมทองกับน้องอยู่ใกล้กันเลยนะคะนี่ อืม อ่าวันนี้ให้อยู่ข้างนอกไปก่อนนะคะเออเนี่ยพี่บัวครับหล่อๆลูกครับหล่อๆก่อนครับครับหล่อๆยังไงครับครับหล่อๆก่อนเร็วครับยังไงเร็ว ครับหล่อๆเร็วครับแม่ๆก่อนเร็ว ของพี่บัวก็แฉะเลยนะคะ ไม่ซึมนะคะต้องรอสายตอนนี้รอสายเข้า
ครับเลย ครับบนครับ
ครับก่อนเร็วครับแม่ๆก่อนครับยังไงครับหล่อๆลูกครับหล่อๆ
พุ่งครับเลย
ครับหล่อๆเร็วครับยังไงครับ อ่ะครับหล่อๆก่อนครับครับยังไงครับเสียงด้วยเสียงโอ้โหขอเลยเห็นหน้าแม่ขอเลยดูนะคะขอเลยอ่ะ
ครับเลยครับ ครับเสียงเสียงดังเสียง เสียงดังเสียง เสียงดังเสียง
เสียงอยู่ไหนครับนี่ทักทายช่วงเช้านะอ่ะเอาใหม่ลูกเสียงหล่อๆครับเสียงดังๆยังไงครับเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนครับก่อน
เสียงดังเสียงดังเสียง เสียงดังเสียง เอาเสียง
เอาขอขออย่างเดียวเลยเอาเห็นหน้าแม่ขออย่างเดียวเลย
บนสูงเสียงดังเสียงเลยเสียงดังเสียง
อ่ะ อ่ะโอ้โหโอ้นี่นี่นี่หล่อๆเลยอ่ะอ่ะ
เสียงดังเสียง ครับเลยครับ
ครับก่อนครับยังไงโอ้ขออย่างเดียวเลยพี่บัวขอเดี๋ยวให้กินลูกเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินครับ
ครับเลยครับเลยครับ ครับเลย
เดี๋ยวให้กิน
ไอ้
คร
ครับเสียงเลยัเสียง
บอ่ะขอเออเออโห bye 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 เออกวากกวากมือหล่อๆเลยนะคะพี่บัวสุดหล่อคร
เสียง ดัง เสียงดังเสียง เสียงดังเสียงั
บโอ้
ครับเลยครับเสียงดังครับ
ครับนี่ขาที่ห้าก็โผล่มาเก็บด้วยลูกเก็บอาการด้วยเก็บอาการด้วยอ่ะคุณแม่ว่ายังไงทักทายคุณแม่สวัสดีค่ะ จ้าสวยๆหน่อยเร็วอ่ะจ้าจ้า
สวย โอ้ชุดข้าสวยเลย
จ้ายังไงคะจ้าสวยๆเสียงอยู่ไหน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 
ข้าสวยเลยสวยเสียงสวย ครับเลย เสียง เสียงเลยที่สวยเลยเสียงเลย
เสียงก่อนลูก
เสียง
นี่ โอ้ทางนี้อยากหาเพื่อนเล่นนะคะ อยากหาเพื่อนเล่นแล้วเอออ่ะอ่ะอยากหาเพื่อนเล่นเอออยากหาเพื่อนเล่นนี้ทำไมไม่เล่นกับน้องล่ะทำไมไม่เล่นกับน้องเนี่ย
โอ้ย
น้องก็อยากมีเพื่อนเล่นเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมโอ้เนี่ยมาสิพี่ปันเห็นไหมน้องกวักมือเรียก มาสิพี่ปันมาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน โอ้โห
ไอ้หนู
มาเล่นด้วยกันไม่ยอมนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก็ได้เวลาอันควรแล้วนะคะ ก็ต้องขอพักความน่ารักของเด็กๆนะคะ ที่บ้านเปี่ยมสุขไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอ่ะน้องพลอยสวัสดีแม่ๆก่อนลูก น้องพลอยยังไม่ได้สวัสดีแม่ๆเลยนะอ่ะมาสวัสดีแม่ๆก่อนค่ะ คนสวยเร็ว
ทุกคนให้หลุนจัง
อ่ะมาสวัสดีแม่ๆก่อนค่ะ สวัสดีสวยๆคนสวยสวัสดีค่ะ เสียงอยู่ไหนจ้าเออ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 จ้าจ้าจ้าเสียงอยู่ไหนลูกโอ้ยดูทำตาเหลือกอ่ะจ้าก่อนจ้าสวยๆค่ะ
พวกเขาขอเป็นเหมือนเดิม
ค่ะยังไง โอ้ยังเคี้ยวนะคะ โอ้โหพี่บัวครับโลโลเลย เออ เสียงไม่มานะคะ น้องยังเคี้ยวอยู่นะคะอ่ะต้องลากันไปแล้วนะคะสำหรับความน่ารักที่บ้านเปี่ยมสุขเช้านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ